ครับมาเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับสัตว์บ้างนะครับ ก็จะมีนกแก้วซึ่งอาศัยอยู่ในกรงตัวหนึ่ง กับอีกาซึ่งเร่ร่อนอยู่แถวนั้นนะครับ วันหนึ่ง ทางอีกาก็ได้มีโอกาสมา คุยกับนกแก้ว แล้วก็บอกกับนกแก้วว่าอิจฉาเจ้าจังเลย เจ้าอยู่ในกรง มีคนมาป้อนอาหารป้อนน้ำมีคนมาคุยด้วยตลอดเวลา ช่างน่าอิจฉา แต่ในระหว่างเดียวกันนั้นเนี่ยทางนกแก้วเองก็พูดกลับไปกับอีกาว่าข้าสิต้องอิจฉาเจ้า เจ้ามีอิสระอยากจะบินไปไหนก็บินไปได้ ไม่ต้องมานั่งอยู่ในกรงคับแคบ เมื่อ ทั้งสองตัวคุยกันไปคุยกันมาต่างก็ว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ดูดีดูสบายกว่า เขาก็เลยคิดกันว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะเราลงมาแลกเปลี่ยนกัน ก็เอาเป็นว่าเขาสามารถแลกกันได้ก็แล้วกันนะครับ ก็เลยทางนกอีกาก็เข้ามาอยู่ในกรง ส่วนนกแก้วซึ่งอยู่ในกรงก็บินออกไปเที่ยว ข้างนอก ก็ไว้ว่ากัน เวลาต่อไปไม่นานครับ ไม่แน่ใจว่าจะถึงอาทิตย์หรือเปล่า ทางอีกาซึ่งอยู่ในกรงก็แทบจะอดตาย เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าถ้าเขามีเจ้าของจริง ซึ่งเลี้ยงสัตว์นกอยู่ในกรงเขาก็ต้องไม่ชอบอีกาสักเท่าไหร่ เขาก็คงไม่ให้อาหาร ในระหว่างเดียวกันส่วนนกแก้ว ซึ่งเคยอยู่ในกรงแล้วได้รับอาหารไม่ได้ต้องออกไปหาอาหารเองอย่างลำบาก ก็ออกไปได้บินไปเที่ยวทั่วไปทั่วมาก็จริง แต่ก็หาอาหารกินเองไม่ได้ ก็อดอยากเกือบตาย ก็ถ้าเขากลับมาคุยกันได้ เขาคงจะบอกว่า ไม่น่าคิดผิดเลย สรุปเรื่องนี้ก็คงจะบอกได้ว่า สัตว์เลี้ยงหรือใครก็แล้วแต่ ซึ่งมีชีวิตอยู่อย่างไรนั้น ก็ต้องพิจารณาดีๆว่าชีวิตที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็อาจจะดีอยู่แล้วก็ได้ อย่าไปมองว่าชีวิตของคนอื่นนั้นจะดีกว่าเสมอไป ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มาแบ่งปันกัน ก็ถ้ามีโอกาสก็ แบ่งปันกันอีกนะครับ